ผลไม้สี่มุมเมืองออนไลน์มีอะไรบ้างไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราพาไปดูส้มกันค่ะทุกคนมีหลายแบบมากส้มไทยนะคะ ใส่น้ำผึ้งโชกุนแล้วก็มีหลายร้านมากทุกคนเรามาเริ่มกันที่ร้านนี้
อย่างร้านนี้นะคะร้านส้มพินโยค่ะทุกคนมีส้มหลายเบอร์มากตั้งแต่เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8 เลยนะทุกคน อย่างเนี้ยแบบขายส่งเขาก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ย200 บาทเองทุกคน ส่วนกล้วยนะคะ ทุกคนกล้วยหอมมีหลายไซส์หลายราคามากทั้งแบบสุกและแบบดิบนะคะ ทุกคนหวีใหญ่ลูกสวยมาก อาณาจักรกล้วยของจริงค่ะ อย่างมะม่วงนะคะ ทุกคนใหญ่เท่าหน้าดิฉันเลยค่ะ ทุกคน 1 ลูกนะคะ ดูกันเลยค่ะ 1 โลค่ะ ทุกคน 2 ลูกทำไมคะ2 โลไปเลยค่ะ ลูกละโลค่ะ ทุกคนเครื่องจิ้มนะคะ เราก็มีหลายรสมากเลยค่ะ ทุกคน
ร้านนี้นะคะ ทุกคนขายเลยค่ะสี่ตะกร้า100แบบว่าสวยมากดู โคตรสวยลูกใหญ่มากดู
มะม่วง R2E2 ค่ะทุกคนทรงแปลกประหลาดมากแต่น่าลิ้มลอง แก้วมังกรฝรั่งกิมจูเอยกิมจูแดงก็มี มีหลายอย่างมากน้อยหน่าก็มีน้อยหน่านะคะ ก็มีทั้งน้อยหน่าบ้านนะคะ ทุกคนน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรก็มีค่ะทุกคนมังคุดมีนะคะ ทุกคนออนไลน์ช่วงนี้มีขายค่ะ เต็มเต็มจุกจุกคัดพิเศษมาเลย กระทงกระท้อนมีนะคะ ลูกใหญ่มากปุยฝ้ายโอ้ยลิ้นจี่จักรพรรดิเอยไรเอยแม่เงาะโรงแรมเอ้ยไม่ใช่โรงเรียนค่ะทุกคน ส่วนนี้นะคะละมุดนะคะ ทุกคนชมพู่เราก็มีขายนะคะ ทุกคนสีสวยสับปะรดเอยมีหลายสายพันธุ์มากนะทุกคนปัตตาเวียก็มีภูเก็ตเราก็มีนะคะ
นี่นะคะทุกคนเราก็อยู่กับร้านแบงค์แตงโมค่ะทุกคนเห็นไหมแตงโมเขาในขายออนไลน์เยอะมากค่ะทุกคนเยอะจริง
จริงๆ แตงโมออนไลน์ของเราเนี่ยก็มีขายหลายประเภทมากนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นซอนย่าหรือทำอัพและสำหรับใครนะคะที่มาเดินตลาดแล้วเห็นป้ายแบบนี้นะคะ ทุกคนสแกน QR code และสามารถกดสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้แล้วนะทุกคน ผลไม้ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านได้ที่สี่มุมเมืองออนไลน์